โครงการใดๆของภาครัฐ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
ในช่วงโควิดสิบเก้า โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีนะคะโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money
วันนี้ทางร้านเรานะคะ มาแนะนำสินค้าตัวนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นยันมาอี
สามพันบาทจ่ายครั้งเดียวพรุ่งนี้สี่กรกฎาคม
เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวแมนยูตัวลายนะคะ
ชัดนะคะชัดนะนะคะสำหรับหลักสูตรการของรัฐส่วนกลุ่มเปราะบางสามกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงหกปีกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกลุ่มคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ
ตัวนี้นะคะอยู่ที่สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะคะ ตัวนี้นะคะอุปกรณ์หลังเป็นผานพวนหนึ่งชิ้นนะคะ ผานพวนหนึ่งชิ้นนะคะลูกค้าท่านใดนะคะ
แล้วก็ต้องไม่เคยได้รับเงินเยียวยา ห้าพันบาทมาก่อน ก็เตรียมภายในเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะจ่ายรวดเดียวเหมือนกันสามพันค่ะ
สนใจนะคะรุ่นนี้นะคะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ กับยันมาอีเอฟห้าหนึ่งสี่เอ็มยู
ครับ นะคะอาจจะเป็นเข้าตาม
นะคะตัวแมนยูนะคะ
รูปแบบบัญชีธนาคารหรือว่าเงินสดคือท่านที่เคยรับแบบไหนก่อนหน้านี้เวลาจ่ายเงิน
ตัวนี้สีสวยเลยค่ะสีสันเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้แม่ค้านะคะ
สวัสดิการก่อนหน้านี้ก็ได้รับแบบนั้น
เก็บแค่สีผานดันนะคะ
นะคะ ข่าวดีข่าวดี
ตอนนี้มีหลายหน่วยงานเปิดขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวเปิดกิจการเริ่มผ่อนคลายกันมากขึ้นเนี่ยสอบ
อ่า เรามาดูสีสันรอบๆกันนะคะ สวยเดิมทุกจุดเลยค่ะ
ตเองก็ รายงานเข้ามาเหมือนกันโดยเลขาธิการสอบตก็มีการลงพื้นที่
สำหรับตัวห้าหนึ่งแมนยูนะคะ
เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่บริษัททูโพสครีเอชั่นเฟอร์นิเจอร์ประเทศไทยจำกัดซึ่งเปิดทำการเป็นวันแรก
ตัวนี้อยู่ที่สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะคะ
อ่ะมาดูครับหลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคโควิดสิบเก้าเริ่มคลี่คลายรัฐบาลได้มีนโยบายในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในส่วนของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ตัวนี้นะคะรถปีห้าเก้านะคะจดทะเบียนปีห้าเก้านะคะ เอกสารเล่มทะเบียนครบนะคะเป็นเอกสารชุดโอนลอยเรียบร้อยนะคะ
ก็ได้เตรียมที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่เช่นเดียวกันโดยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร
ยันมาอีเอฟห้าหนึ่งสี่เอ็มยู นะคะ
เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบตก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรของบริษัท
ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากได้อุปกรณ์ชิ้นไหนนะคะ
ทูโพสครีเอชั่นเฟอร์นิเจอร์ประเทศไทยจำกัดตำบล บางเขา
อุปกรณ์หลังอยากได้อุปกรณ์กี่ชิ้นนะคะโทรมาสอบถามกันได้นะคะ
อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่ปิดทำการหลังจากสามเดือนและครึ่ง
โทรศูนย์เก้าสี่ หกศูนย์สองสองสองเก้าหนึ่ง นะคะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี่แหละและขณะนี้เปิดทำการแล้วนะ
สีสันสวยๆเลยค่ะ
แล้วเลขาธิการสอบตเนี่ยท่านก็บอกว่าโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์แห่งนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการที่สอบตได้ผลักดันให้เป็นเมืองต้นแบบที่ครบวงจรเพื่อสร้างงานให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้มีอาชีพมีรายได้แล้วก็มาเยี่ยมให้กำลังใจทุกคนที่ได้รับผลกระทบ
ลูกค้าท่านใดนะคะ
จากการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
สอบถามทักแชทกันเข้ามาได้นะคะ
โดยสิ่งที่เราจะต้องต่อสู้นั่นก็คือภัยพิบัติโรคระบาดและความยากจนนะเราจึงต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนที่สุดคือการสร้างอาชีพที่ยั่งยืนโดยสอบตพร้อมให้การผลักดันกันทุกมิติ
เพจเฟซบุ๊กนะคะชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ สวยๆเลยค่ะกับยันมาอี เอฟห้าหนึ่งสี่เอ็มยูนะคะตัวนี้สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน
เร่งสร้างพื้นที่เศรษฐกิจที่มีความมั่นคงมั่งคั่ง
บาทนะคะ
และก็ยั่งยืนเพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้
สนใจมาดูสินค้าตัวจริงได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับโรงงานเฟอร์นิเจอร์แห่งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของบริษัทเจียงลัก